ค่ะ
โอ้มันจริงเหรอมันเป็นแบบนี้เหรอมันมีอะไรหลายอย่างแปลก
แปลก
พูดแบบนี้เลยนะมันแปลกไปฮะ
อืม
เลขาธิการเพื่อการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมเลยครับพันตำรวจเอกวิรุตม์ ศิริสวัสดิบุตรฮะบอกว่าการจับกุมทุกครั้งเนี่ยครั้งนี้เนี่ยมันแปลกหลายอย่างเลยนะหลักฐานออกหมายจับยังไม่รู้เลยว่าใช้อะไรเป็นพยานหลักฐานพยานวัตถุพยานวิทยาศาสตร์พยานบุคคลเนี่ยยังไม่ชัดเลย แล้วที่มีคนบอกไปเห็นลุงพลลงมาจากภูเขาเนี่ยเป็นยังไงและไอ้ตัวที่บอกเป็นเส้นผมเส้นขนที่ตกอยู่ที่เกิดเหตุคือเขาบอกถ้ามันชัดขนาดนี้มีทั้งพยานหลักฐานบุคคลถ้ามันชัดจริง อย่างที่คุณนรินทร์เปิดช่วงเบรกนี้ไงงั้นก็ตั้งข้อหาฆ่าคนตายไปเลยสิ
อืม ก็นั่นน่ะสิ ถ้าชัดเป๊ะขนาดนั้น
ถ้าชัดเป๊ะก็ทำทำไมไม่ทำส่วนที่บอกผมเนี่ยมันอาจจะตกหลังจากเกิดเหตุก็ได้เพราะลุงพลก็ไปที่เกิดเหตุด้วยถูกไหมล่ะ
ก็นั่นไง
ถ้ามันไปตกตอนนั้นหยิบตอนนั้น ก็จะบ่งชี้อะไรได้นะฮะแล้วยังบอกอีกฮะพันตำรวจเอกวิรุตม์บอกว่าถ้ามองย้อนไปที่สมมุติฐาน ที่เกิดเหตุเป็นเขาสูงเนี่ยน้องชมพู่ขึ้นไปไม่ได้แต่เขาบอกไม่คิดแบบนั้นเด็กอาจจะเดินขึ้นไปเองก็ได้ มันทั้งหมดเนี่ยเกิดจากความสับสนฮะช่วงแรกที่มีการถอดเสื้อผ้าแล้วทุกคนก็พูดเหมือนถูกฆาตกรรมหรือเปล่า พอเป็นแบบนี้ฮะเขาบอกว่ามันยังไม่มีแรงจูงใจเลยนะว่าที่จะบอกคนพาขึ้นไปแล้วไปปล่อยเนี่ยเขาจะทำไปเพื่ออะไร
เออ อันเนี้ย
เขาถามบอกว่าถ้าเกิดดูเส้นผมมันก็เชื่อไม่ได้ 100% เนี่ยนะฮะถ้าใช้เส้นผมเชื่อมโยงว่าลุงพลอยู่กับน้องชมพู่ตอนเสียชีวิตเจ้าหน้าที่เองต้องไม่ดำเนินคดีข้อหาฆ่าคนตายเพราะฉะนั้นคือถ้าคุณมั่นใจจากเส้นผมคุณต้องฟันธงไป 100% แปลว่าไอ้เรื่องนี้เองคุณก็ไม่ค่อยมั่นใจใช่ไหมเอาไปฟังกันฮะ
อืม
ผู้รับผิดชอบช่วยตอบหน่อยว่า นอกจากบอกมีเส้นผมเส้นขน ซึ่งก็ไม่ได้ 100% ว่า มันจะโยงกับ การเสียชีวิต โดยตรงอย่างไร ใช่ไหมฮะบอกถ้าไปสรุปว่ามีเส้นผมเส้นขนที่บริเวณที่พบศพนั้นก็หมายความว่า ลุงพลเนี่ยต้องอยู่ตอนที่น้องเสียชีวิต ใช่ไหมฮะ แล้วทำไมไม่ดำเนินคดีข้อหาฆ่าคือพาขึ้นไปปล่อยไม่ได้ฆ่าโดยการทุบตีทำร้าย แต่พาขึ้นไปปล่อยแล้วให้ตาย มันเป็นไปได้เหรอ
ฮะอันนี้เรื่องแรกนะและยังบอกอีกที่ตำรวจต้องหาก็คือแรงจูงใจฮะ
อืม
ที่จะไปลงมือทำนอกจากพยานหลักฐานมันต้องมีมูลเหตุจูงใจมีแรงจูงใจด้วย แล้วไม่ใช่ว่าจับเขาก่อนแล้วค่อยไปถามนะต้องสันนิษฐานให้ได้ก่อนว่าอะไรคือแรงจูงใจ
อืม ก็ใช่อะสิ
จะไปจับแล้วมาเค้นบังคับให้เขาตอบว่าแรงจูงใจคืออะไรเขาบอกว่ามันไม่ใช่แบบนั้นไม่ควรทำแบบนั้นครับ
คือพาผมว่ามันจะผิดทางหรือเปล่าไม่แน่ใจ นะฮะผมว่าน้องเนี่ยมีสิทธิ์เดินขึ้นไปเองได้ ด้วยการพลัดหลงอะไรก็แล้วแต่ ก็ในเมื่อเราไม่มีหลักฐานจะไปกล่าวหาใคร ว่าเป็นผู้กระทำ คือต้องเข้าใจว่าเบื้องต้นเนี่ยน้องไม่ได้ถูกใครฆ่า ในลักษณะของการฆาตกรรมทั่วไป เช่นบีบคอทำร้ายทุบตีแต่กลายเป็นว่าขาดน้ำ ถูกไหมฮะ ปัญหาว่าใคร น้องเดินขึ้นไปเองหรือใครพาขึ้นไป ใช้หลักฐานอะไรไว้ในการพราก ก็หมายความว่าเห็นมีคนเห็นลุงพลเป็นคนนำไปพาไปตั้งแต่ที่หมู่บ้าน มีไหม
ท่านผู้ชมครับจากตรงนี้ไปฟังให้ดีๆฟังให้ชัดๆเลยนะ มีการถามว่าเป็นการเร่งปิดคดีไหมคดีนี้พันตำรวจเอกวิรุธบอกเลยเป็นความจำเป็นเลยฮะที่ต้องปิดคดี เพราะตำรวจผู้ใหญ่ไปพูดเหมือนเป็นคดีฆาตกรรม แล้วก็ไปตั้งรูปแบบคดีเป็นรูปแบบฆาตกรรมตั้งแต่แรก พอผลชันสูตรศพออกมาบอกไม่ใช่การฆาตกรรมฮะทีนี้ก็ไปต่อไม่ถูกเลยตรงนี้แหละฮะพันตำรวจเอกวิรุธบอกว่าใกล้เคียงกับคำว่ามั่ว เรื่องนี้ควรอธิบายให้ชัดว่าคุณใช้หลักฐานอะไรนอกจากเส้นผมเส้นขนที่ส่งไปตรวจและต้องส่งไปตรวจต่างประเทศจริงๆตรวจในไทยก็ได้ แล้วปิดคดีแบบนี้ไปคล้ายคดีครูจอมทรัพย์ด้วยโอ้นี่แรงทีเดียวฮะลองไปฟังดูฮะว่าเกิดอะไรขึ้นกับกระบวนการของบ้านเรา
คดีที่มีปัญหา นะความไม่ชัดเจนแล้วก็ มีข้อสงสัยเยอะแยะมากมาย อย่างกรณีนี้ ทำไมต้องออกหมายจับ ออกหมายเรียกลุงพลไม่ไปหรือไงหรืออ้างแต่ว่าโทษมันเกิน จำคุกเกิน3 ปีขึ้นไป ก็ไม่ถูกเขาไม่ได้หนี อันนี้ก็เป็น สิ่งที่ต้องสังคมต้องสังวรนะครับว่าการออกหมายจับคนเนี่ย มันจะต้องจับเมื่อจำเป็นจริงๆออกหมายจับคุณเมื่อคุณเรียกได้เขาอยู่เขาพบคุณก็แจ้งข้อหาได้ออกหมายเรียกก็ได้ อ้างแต่ว่า กฎหมายบอกว่าโทษเกิน3 ปีก็ออกหมายจับได้เลยก็ไม่จำเป็น ทำไมต้องออกหมายจับนะฮะการออกหมายจับเนี่ยมันจะกลายเป็นเหมือนกับว่า จับแล้ว นะฮะ คือเขาจะมอบตัวก็ไม่ยอมรับมอบตัวอะไรอย่างนี้เป็นต้น จะจับเพื่อที่จะอ้างต่อศาลว่าเป็นผู้มีพฤติการหลบหนี นะฮะแล้วจะคัดค้านการประกันตัว หลายกรณีเนี่ย บุคคลที่ถูกกล่าวหาพร้อมจะมอบตัว มันตลกไหมไม่ยอมรับมอบตัว แต่จะออกหมายจับ เพื่ออะไรหนึ่งเพื่อสร้างภาพให้เขาเป็นผู้ร้าย นะฮะ สองเพื่อใช้เป็นเหตุในการคัดค้านการประกันตัว ผมว่าไม่ถูกต้องอ่ะแม้ กฎหมายจะเปิดช่องให้ทำได้ซึ่งก็เป็นจุดอ่อนของปวิอาญานะฮะอันนี้ขอเรียนเลยว่าจริงๆควรแก้ไข
ฮะไม่แค่นั้นยังมีเรื่องอีกการนำกำลังไปจับมันเกินความจำเป็นไหมทำไปเพื่ออะไรหรือทำให้มันดูใหญ่โตไปอย่างนั้นเองฮะ
เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะฮะที่ผมว่าน้อยๆหน่อยก็ดีไอ้เรื่องการใช้คอมมานโดไปจับนะฮะ หลายกรณีควรใช้คอมมานโดให้มันเอิกเกริกนะ ไปจับหลงจู้สมชายนี่ก็ไม่ได้ใช้คอมมานโด ใช่ไหม จับครูจอมทรัพย์ใช้คอมมานโดจับครูปรีชาใช้คอมมานโด จับลุงพลก็รู้สึกจะมีคอมมานโดของจังหวัด ทำไมต้องไปทำแบบนั้น การจับเนี่ยนะฮะก็เพียงแต่แสดงหมายจับแล้วบอกเขาว่าคุณถูกจับ นะฮะก็อย่างที่บอกถ้าเราคิดถึงว่าไม่จำเป็นต้องออกหมายจับด้วยซ้ำไป ถามหน่อยว่าเมื่อมีหลักฐานออกหมายเรียกมาในลุงพลมารับทราบข้อหา มันไม่ได้หรือ ถูกไหมฮะ แล้วนี่ถ้าสุดท้ายอัยการสั่งไม่ฟ้องหรือศาลยกฟ้องเนี่ย ใครจะรับผิดชอบต่อความเสียหายของลุงพลเขา
เนี่ยฮะนี่ก็เป็นสิ่งที่ตั้งข้อสงสัยนะฮะว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงเป็นแบบนี้ได้นี่แหละฮะก็แปลว่าการจะให้ความยุติธรรมเนี่ยเขาบอกว่าต้องไม่ให้พนักงานอัยการเนี่ยสั่งให้สอบเพิ่มเติมซึ่งในมุมมองบอกว่าพนักงานสอบสวนเองก็ต้องฟ้องอะไรฟ้องตามคำสั่งผู้บังคับบัญชาถึงจะรู้ว่าอนาคตจะมีความจริงอีกแบบหนึ่งแล้วเขาห่วงก็บอกว่าลุงพลเนี่ยอาจจะโดนพนักงานอัยการสั่งฟ้องฮะโดยใช้หลักฐานแต่พอฟ้องซึ่งแบบนี้สุดท้ายในชั้นศาลหลุดอยู่ดีฮะ